สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปที่2นะครับพ่อบ้านทำมาหากินเกษตรกรคนหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นคนจำหน่ายต้นกล้าไม้พยุงไหหลำไม้พยุงหอมนะครับ อันนี้ตอนนี้ผมเขาอยู่ที่ประเทศพม่านะครับ แล้วก็มาเที่ยวเมืองพุกามนะครับ เป็นเมืองที่มีเจดีย์มากกว่า 3,000 องค์นะครับ วันนี้ข่อยก็มาเที่ยวน้ำกันอันเจ้ามู ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างในเนาะ ว่าอดีตนั้นประเทศพม่าก็เป็นเมืองที่ ใหญ่ แล้วก็เป็นเมืองที่กว้างขวาง แล้วก็เจริญรุ่งเรืองในเรื่องพระพุทธศาสนา เป็นเมืองที่ คนที่นับถือพระพุทธศาสนานั้น แรงกล้านะครับ เป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่ อายุมากกว่า 700 ปีนะครับ เป็นเมืองพุกามนะครับ แต่ก็เป็นเมืองที่รุ่งเรืองยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็มีเจดีย์หลายๆ เป็นพันๆองค์นะครับ ประเทศพม่านะครับ มื้อนี้ข่อยเขาได้มาเที่ยว แล้วก็ได้มาไหว้พระมาขอพรนำ แต่ว่าใจของข่อยนั้นใครหึงพี่น้องคนลาวได้หันได้เห็นว่าประเทศพม่านะเพิ่นนับถือศาสนาพุทธ นะครับ แล้วก็เพิ่นก็สร้างไว้หลายนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้น้ำพ่อบ้านหากินเพจ YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ กลัวอะไรจ๊ะ?